สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือรุ่นใหม่จากแบรนด์ Samsung นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนสิงหาคมสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี นะครับ ซึ่งก็มีการลดราคาพิเศษให้สำหรับเดือนใหม่เดือนนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ส่วนกล้องหลังให้มา สาม ตัว ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มาถึง สิบสอง กิกะไบต์นะครับ รอมหรือว่าความจุก็ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีให้เลือกทั้งหมดก็ สาม สีนะครับ เป็นสีเทา สีเขียวอ่อน แล้วก็สีชมพูนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี รุ่นนี้ ซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมก็มีราคาพิเศษ มีโปรพิเศษสำหรับเดือนใหม่เดือนนี้มาสรุปมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่กันนะครับ ว่าน่าสนใจไหม เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี เป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับ ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้นะครับก็ยังจะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะครับวิธีง่ายๆท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับซึ่งคูปองก็จะมีทั้งคูปองลด ห้าร้อย บาทลด หนึ่งพัน บาทนะครับไปจนถึงลด สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บคูปองได้มากน้อยแค่ไหนลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองก่อนได้นะครับในส่วนของการจ่ายเงินก็มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่าน mobile banking สแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้ทั้งหมดรวมไปถึงการผ่อนชำระก็เลือกผ่อนได้นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เดือนผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยหกสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของมือถือรุ่นนี้ได้แล้วในส่วนของการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับลองกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีไปดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี มีให้เลือกสองความจุเลยนะครับก็คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ก็ได้นะครับรุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี เป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับขายโดยทางร้าน Last Mobile ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้หรือว่าจะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงินถ้าอยากจะผ่อนก็ผ่อนเพียงเดือนละหกร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมดสามล้านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี ร้านนี้นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยแปดสิบสอง บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วยวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วยนะครับมีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี จากทางด้านแอป Shopee นะครับราคาเดือนใหม่เดือนสิงหาคมชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งก็จะมีส่วนลดให้นะครับสำหรับคนที่สั่งออนไลน์ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทแล้วก็ถ้าท่านใช้ True มานานนะครับก็จะมีส่วนลดให้สูงสุดถึง สองพัน บาทเพราะฉะนั้นนะครับก็จะสามารถซื้อ Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี ได้ที่ราคาประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งส่วนลดเราจะต้องไปสอบถามก่อนที่จะซื้อที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาททุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทแล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาททั้งสามโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทย้ายค่ายออนไลน์ก็ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเหมือนกันเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป สัญญา สิบสอง เดือน เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับท่านใดที่สนใจจะไปซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็ลูกค้าของ ais นะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีความจุมี สอง ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac หรือว่า True dtac ห้าจี นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับหรือว่าลูกค้าของ dtac ที่ใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป ส่วนคนที่ใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง สาม โปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ห้าจี นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ